ผมก็มีหน้าที่ที่จะนำเสนอความคิดไปที่น้องก็คิดเอาเอง ปรากฏว่าสุดท้ายในเมื่อไม่มียุทธศาสตร์ในการต่อต้านรัฐประหาร การ์ดของนปชทั้งหมด ไม่ได้มีเพื่อไปต่อสู้กับทหารนะครับ การ์ดของนปชทั้งหมดฝึกไว้เพื่อปกป้องแกนนำจากการจับกุมของทหารเพราะนั้นวันนั้นเมื่อทหารบุกการ์ดทั้งหมดทำหน้าที่อะไรฮะพาแกนนำหนีครับ เพราะฉะนั้นไอการต่อสู้กับทหารมันไม่มีอยู่ในไอเดียของนปชอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นอักษะมันก็เลยง่ายครับ แล้วคุณก็อย่าลืมมันก็มีข่าวนะฮะเรื่องบอกเอออยู่ในพื้นที่ ที่ที่ปลอดภัยแต่มีข่าวเหมือนกันนะครับเรื่องของการ มีทหารเข้าไปล็อก ไปอะไรฮะปิดกั้นพื้นที่ อันนี้ผมก็พูดไม่ได้มากแต่สุดท้ายมีข่าวยืนยันเรื่องในหนังสือพิมพ์อังกฤษนะฮะมีข่าวออกมาว่า สมเด็จพระบรมก็เสด็จไปที่อังกฤษนะครับแล้วใช้คำว่า เอ่อ safe house ครับประมาณนี้ครับ ผมจะพูดยังไงดีนะครับก็คือประมาณนี้ พอพอชัดเจนนะว่าทำไมอักษะมันถึงสลายเพราะว่านปชไม่ได้มีไม่มีรับรับไม่มีแนวความคิดที่จะสู้กับทหารตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับ พอมาปุ๊บประกาศให้มวลชนยอมด้วยนะฮะ เขาไม่ได้มีแนวทางตรงนั้นเพราะนั้นอักษะมันไม่ได้ยากอะไรเลยครับที่จะที่จะแตกสลายในวันนั้นครับ ฮัลโหล
ค่ะฟังอยู่ค่ะ
ครับครับโอเค
ยังอยู่นะฮะ
ค่ะ
ครับ
ตกลง
สนใจ
เรา
ว่าที่
ทุกคนฟังเงียบ
นี้เคลียร์ เคลียร์ไหม
วันนี้ก็พอสมควรแก่กาลเวลารบกวนคุณโด่งมา ชั่วโมงครึ่งกว่าๆเราก็ก็อยากจะว่า สุดท้ายเราก็ต้องมาสรุปความผิดพลาดในอดีตตั้งแต่นปชก่อตั้ง เราก็เห็นว่าเราพ่ายแพ้มาโดยตลอดทุกการแม้ว่าเป็นรัฐบาลหรือว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ในตอนนี้เราเราสูญเสียมาอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นการสรุปบทเรียนของสมาชิกนปช เสื้อแดงหลายที่อยู่ในตอนนี้ก็จะต้องมี คำวินิจฉัยให้ตัวเองแล้วว่าเราจะสู้เพื่อประชาธิปไตยอย่างที่เราพูดกันอยู่เนี่ย เป็นเรื่อง ที่ว่าทุกคนจะต้องทำหน้าที่ด้วยตัวเอง
มันเป็นมันเป็นการต่อสู้เพื่อมันเป็นการต่อสู้เพื่อตัวเองนะครับพี่นินายสันครับ
แล้วก็ เอง ครับ ครับผม
ก็ต้องบอกว่าอันนี้คุณทำเพื่อตัวเองผมก็ทำเพื่อตัวผมคุณก็ทำเพื่อตัวคุณเพราะฉะนั้นคุณอย่าหวังว่าจะมีใครมาทำให้คุณนอกจากคุณจะลุกขึ้นทำกันเองใช่ไหมครับ ใครก็ทำเพื่อตัวเองทั้งนั้นแหละครับครับ
อันนี้อันนี้ถูกต้องครับเป็นหลักปัจเจกชนที่เราจะต้องต่อสู้ให้เราดีขึ้นเรื่อยๆในสังคมนะครับแต่ตอนนี้เราจำเป็นที่จะต้อง ให้ความคิดก่อนเป็นอันดับแรกที่ว่าประชาชนจะต้องสุกงอมทางความคิด แล้วเราจึงจะสามารถที่จะ รับกันเป็นพุ่มเป็นพวงมัดกันเป็นเป็นเอ่อ เป็นร้อยเป็นพันขึ้นไปได้นะครับแต่หมายความว่าตอนนี้เราสามารถที่ว่าจะเชิญ วิทยากรอย่างคุณเนี่ยมาพูดมาให้ความคิดประชาชน ให้มีความมั่นใจในตัวเองในการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยและก็เข้าใจต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างถูกต้องแท้จริงในประเทศไทย สำหรับวันนี้ในก่อนที่เราจะจบรายการ เอ่อชีพจรการเมืองของ ของ วันศุกร์ได้ทราบว่า ก็จะมาออกในทุกวันศุกร์ เราก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีที่ว่าโอกาสที่จะติดตามสถานการณ์แล้วก็วิเคราะห์โดยวิทยากรระดับคุณโดงเนี่ย
ครับผม
เทียบเท่าเป็นสถาปนิกก่อนที่เราจะไปสร้างบ้านเพราะฉะนั้นเรา
ครับ ใช่ครับ
จำเป็นที่จะต้อง มี คนที่รู้เรื่องจริงๆในทางการเมืองและการเศรษฐกิจและสังคมเพราะฉะนั้น รายการชีพจร วันศุกร์เนี่ยก็จะเชิญคุณโด่ง มาพูดกันในอาทิตย์หน้านะครับคุณโด่งก็มีอะไรที่สืบข่าวหรือว่าวิเคราะห์ข่าวเนี่ยทางเราจำเป็นมากที่ต้องการ
ครับ
การพูดแบบลึกซึ้งแล้วก็เราก็ต้อง ติดตามความคืบหน้าทั้งในประเทศแล้วก็ นอกประเทศไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ ผมดีเจมิดไนท์ซันเนี่ยก็อยากจะให้คุณโด่งเนี่ยสรุปสุดท้ายเลยนะครับเอาเวลานิดนึงนะครับ ว่า
ครับ
จะมีอะไรสรุปได้ไหมครับ
ครับสิ่งหนึ่งเราจะ
เชิญเลยครับ
คือผมมีความคิดเรื่องของการเปลี่ยนแปลงประเทศเป็นประชาธิปไตยเนี่ยนะครับจริงๆแล้วผมเริ่มจากสังคมก่อนนะครับ เมื่อสังคมเราเปลี่ยนเป็นประชาเราจะเปลี่ยนเป็นประชาธิปไตยได้ไงครับคือเริ่มจากเปลี่ยนตัวเองก่อนนะครับให้เป็นคนของประชาธิปไตยมีความคิดแบบประชาธิปไตยขจัดความคิดอมาตย์ออกไปนะครับมีความคิดเสรีภาพพึ่งพาตัวเอง นะครับมีสามข้อในตัวเองครับเสรีภาพภราดรภาพแล้วก็เสมอภาคคุณเริ่มจากตัวคุณเองเริ่มจากครอบครัวคุณ ไปถึงเพื่อนๆไปเป็นกลุ่มขนาดใหญ่ในที่สุดเราจะมีสังคมที่เป็นประชาธิปไตย แล้วพลังอำนาจโดยธรรมชาติเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ปืนมันไม่ได้อยู่ที่ยศมันไม่ได้อยู่ที่กฎหมายครับเหล่านั้นเป็นเครื่องมือการแสวงหาอำนาจทั้งสิ้น อำนาจที่แท้จริงมันอยู่ที่ตัวท่านแต่ละคนซึ่งท่านไปมอบให้เขาเองวันนี้ประยุทธ์มีอำนาจก็เพราะท่านมอบให้เขา นะครับ วิธีการ ปฏิวัติเริ่มจากปฏิวัติสังคมก่อนนะครับแล้วจากนั้นเศรษฐกิจตามมาสุดท้ายการเมืองหนีไม่พ้นแล้วครับและปฏิวัติแบบนี้นะครับเราจะเสี่ยงเสียหายน้อยมาก เสี่ยงเสียเลือดเนื้อน้อยมากครับ เพราะนั้นก็ฝากความคิดไว้แล้วก็หวังว่าประเทศไทยสามารถจะเดินได้ ในแนวทางที่เปลี่ยนแปลงโดยสงบนะครับเปลี่ยนแปลงโดยไม่เสียเลือดเนื้อเปลี่ยนแปลงโดยไม่เสียหายหรือเสียหายน้อยที่สุดเป็นเรื่องที่เราควรจะต้องตระหนักนะครับก็ฝากไว้เดี๋ยวสัปดาห์หน้าถ้ามีโอกาสเราจะมาลองพูดกันเรื่องอำนาจดูสักทีนะครับที่นี่ได้ชัน
ครับ ครับครับดีครับ
อำนาจคืออะไร นะครับจะได้จะได้
อำนาจคืออะไรครับ
สง ทีนะจะได้เลิกคิดว่าประยุทธ์มีอำนาจสักทีนะครับทั้งๆที่วันนี้ประยุทธ์ก็ยืมอำนาจคุณใช้นั่นแหละนะครับเอาคราวหน้านะครับเผื่อมีโอกาสนะครับ
ครับ ครับขอบคุณครับอ้าวตกลงวันนี้เราก็ขอยุติรายการชีพจรการเมืองประจำวันศุกร์ที่สิบห้าสิงหาคมพ.ศ.
ครับผม
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ สถานี วิทยุกระจายเสียงทางอินเทอร์เน็ตจาก แนวร่วมประชาธิปพลังประชาธิปไตยและก็นปช อี ยู ก็จะมาพบกับพาท่านมาพบกับคุณ โด่งอรรถชัยอนันตเวชใน ในทุกๆวันศุกร์นะครับเพื่อที่จะติดตามวิเคราะห์สถานการณ์แล้วก็มีปัญหาอะไรก็จะพยายามตอบเพื่อที่จะให้ ทุกท่านได้เข้าใจในสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับ สำหรับวันนี้เราจะเห็นว่ามันมีการรวบอำนาจ โดยคุณประยุทธ์จันทร์โอชาแต่อาทิตย์หน้านะครับคุณโด่ง บอกแล้วว่า จะมาพูดเรื่องอำนาจ จะอำนาจนี่เป็นเรื่องหอมหวนหรือว่าจะเป็นอำนาจของใครเนี่ยก็เราก็จะได้ติดตามกันในอาทิตย์หน้านะครับในวันศุกร์ เวลาสามทุ่มในประเทศไทยนะครับ มาพบกับผมดีเจ
ครับผม
มิตรนายสันและคุณโด่งอรรถชัย ขอขอบคุณคุณโด่งอีกครั้งนะครับและท่านผู้ฟังและขอบคุณทีมงานคุณสเวนสก้าขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณมากครับขอ ผม